สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุของรอบเมื่อวานนะคะ ก็อันนี้จะจะส่งให้วันนี้นะคะ ก็กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชลบุรีค่ะ ก็น้องคนนี้นะคะ ทักไลน์กลับมาด้วยนะคะ มีเป็นแพนเค้กหน้าตลกหนึ่งชิ้นค่ะ ทักไลน์กลับมาด้วยนะคะนี่นะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ ก็เป็นขวดนมไซส์เล็กนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ ก็เป็นปลาไทยากินะคะสองชิ้น แล้วก็เป็นไอติมโคนอ้วนนะคะหนึ่งชิ้นซาลาเปาจุกเหลือง แล้วก็เป็นปังหน้าแมวนะคะ สองมินิแพนด้าบันนะคะ แล้วก็เป็นแพนเค้กหน้าตลกค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดราชบุรีค่ะ ก็เป็นนี่นะคะปลาไทยากินะสองชิ้น แล้วก็เป็นแพนเค้กหน้าตลกนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดน่านนะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นขวดนมไซส์เล็กนะคะหนึ่งชิ้น ลูกท้อนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นปลาไทยากินะคะสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสงขลานะคะ ก็เป็นขวดนมไซส์เล็กค่ะหนึ่งชิ้น แล้วก็ปังแผ่นหน้าเป็ดนะคะ ปังหน้าแมวค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็เป็นนี่นะคะขวดนมไซส์เล็กหนึ่งชิ้น แล้วก็ปังหน้าแมวอีกหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นลูกท้อหนึ่งชิ้น ขวดนมไซส์เล็กนะคะ แล้วก็เป็นนี่นะคะปลาไทยากิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ก็อย่างแรกนะกระเป๋าฮูรูดนะคะ ลายกุเดทามะนะคะหนึ่งใบ แล้วก็เป็นลิลาคุมะไส้ไหลนะคะ กุเดทามะนมจานนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดลำปางค่ะ ก็เป็นไอติมโคนวิปครีมนะคะ แล้วก็ปลาไทยากินะคะ อีกสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นเงินทอนกับข้าวเกรียบยืดนะคะ อันนี้ยังให้ที่อยู่ไม่ครบนะคะ ก็ตรงนี้เป็นชื่อลายนะคะ สั่งไปเป็นกระเป๋าหูรูดแมวจี้นะคะไซส์ใหญ่หนึ่งชิ้น แล้วก็เป็น เป็ดนะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็อย่างแรกเป็นซาลาเปากุเดทามะหนึ่งชิ้นนะคะ กุเดทามะนอมันไข่ แล้วก็ปลาทายากินะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ก็เป็นนี่นะคะ ปังปอนหน้าซานิโอนะคะหนึ่งชิ้น นี่นะคะ แล้วก็เป็น ปังเนยสดกับเงินทอนนะคะ โดนัทมีเดียมนะคะ แล้วก็เป็นปลาทายากินะคะสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ก็เป็นกูเดทามะกินไข่นะคะหนึ่งกล่องค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็เป็นมากะลองไซส์ใหญ่นะคะหนึ่งชิ้น ไซส์เล็กนะคะหนึ่งชิ้นซาลาเปากูเดทามะนะคะ ขวดนมไซส์เล็ก แล้วก็เป็นปลาทายากิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ก็เป็นนี่นะคะปลาทายากิหนึ่งชิ้น ปังหน้าแมวหนึ่งชิ้นค่ะ ข้าวเกรียบยืดนะคะสองชิ้น แล้วก็เป็นปังปอนหน้าซานิโอนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็เป็นชื่อลายนะคะ อย่างแรกนะคะ เป็นกระเป๋าหูรูดนะคะ ลายมิกกี้เมาส์นะ แล้วก็เป็นปลาทายากินะคะ แยมโลคิตตี้ ไอติมคนอ้วนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปัตตานีนะคะ อย่างแรกนะเป็นจัมโบ้เต่านะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ข้าวโพดนะ นี่นะคะหนึ่งชิ้น ไส้กรอกนะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปากกาพับนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็อย่างแรกนะคะเป็นโรจัมโบ้นาซานิโอนะคะ ขวดนมไซส์เล็กนะคะสองชิ้น แล้วก็เป็นข้าวเกรียบยืดนะคะ ปังเนยสด แยมโลคิตตี้ เฮดบันแพนด้าค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชุมพรค่ะ ก็เป็นไอติมโคนวิปครีมนะคะสองชิ้น ขวดนมไซส์เล็กนะคะ ไอติมโคนสองชั้น ไอติมโคนอ้วน แล้วก็เป็นเป็ดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดระยองค่ะ ก็เป็นกระเป๋าหูรูดไซส์เล็กนะคะ ลายโปเกมอนนะคะ กับลายมาลิตเติ้ลนะคะ อันนี้จะเป็นขวดนมไซส์เล็กนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครพนมค่ะ ก็อย่างแรกนะคะเป็นเงินทอนนะ แล้วก็นี่ค่ะขวดนมไซส์เล็ก ไอติมโคนอ้วนนะคะสองชิ้น ปลาเทยากินะคะหนึ่งชิ้น ปังแผ่นหน้าเป็ดนะคะหนึ่งชิ้น อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชลบุรีค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นจัมโบ้บันนะคะ แล้วก็เป็นลูกท้อค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดลพบุรีค่ะ ก็เป็นกระเป๋าหูรูดไซส์ใหญ่นะคะ ลายกุเดทามะ แล้วก็เป็นแบบไซส์เล็กนะคะ ลายโทริค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็เป็นเงินทอนนะคะ อย่างแรก แล้วก็ต่อมานะคะ เป็น medium bun อิโมจินะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นเงินทอนด้วยนะคะ แล้วก็เป็นซาลาเปาจุกเหลืองนะคะ สองชิ้น ซาลาเปากุเดทามะนะคะ อีกสามชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ก็อย่างแรกนะ เป็นซาลาเปากุเดทามะนะคะหนึ่งชิ้น ไอติมโคนวิปครีมนะคะสองชิ้น ปลาไทยากินะคะหนึ่งชิ้น แพนเค้กหน้าตลกนะคะสองชิ้น แล้วก็เป็นมินิแพนด้าบันนะคะ อีกสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ ก็เป็นกระเป๋าฮูรูไซส์เล็กนะคะ ลาย Hello Kitty แล้วก็เป็นโลจัมโบ้หน้าซานิโอนะคะ เป็ดหนึ่งชิ้น medium bun อิโมจินะคะ แล้วก็เป็นซาลาเปาจุกเหลือง ปลาเทยากินะคะ แล้วก็เป็นหัวเห็ดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดพัทลุงนะคะ ก็เป็น medium bun อิโมจินะคะหนึ่งชิ้น ซาลาเปากุเดทามะนะคะ แพนด้า head bun ปังเนยสดนะคะสองชิ้น ขวดนมไซส์เล็กนะคะหนึ่งไอติมโคนวิปครีมนะคะ แล้วก็เป็นไอติมโคนสองชั้น ปังแผ่นหน้าเป็ดนะคะ อันนี้จะเป็นปากกาพัดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นกระเป๋าดินสอแบบสองซิปนะลายโปเกมอนนะคะหนึ่งใบ ขวดนมไซส์เล็กนะคะ แล้วก็ปังเนยสด มีเดียมมาอิโมจินะคะซาลาเปากุเดทามะ แล้วก็เป็นหัวเห็ดนะคะนี่นะ มินิบาร์หน้าตลกนะคะ แล้วก็ปลาทายากิค่ะ อันนี้จะเป็นปากกาพัดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชุมพรค่ะ ก็เป็นอย่างแรกนะคะ เป็นเงินทอน ปังปอหน้าซานิโอนะคะ แล้วก็ลูกท้อซาลาเปากุเดทามะนะคะ แล้วก็เป็ดปลาทายากินะคะสองชิ้น อันนี้จะเป็นปากกาพัดนะคะ อันนี้ยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็เป็นชื่อลายนะคะ ตรงนี้ อย่างแรกนะคะ เป็นกระเป๋าฮูลูไซส์ใหญ่นะคะ ลาย My Little นะ ลายโปเกมอนนะคะ แล้วก็เป็นนี่นะคะ อย่างต่อมานะคะ เป็นกระเป๋าดินสอแบบสองซิปนะคะ ลายโปเกมอน แล้วก็เป็นปากกาพัดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ อย่างแรกเป็นลูกท้อนะคะสามลูกนะ แล้วก็เป็นขวดนมไซส์เล็กนะคะสองชิ้น แล้วก็เป็นไอติมโคนวิปครีมนะคะ ขวดนมไซส์เล็กนะคะ อีกหนึ่งชิ้น แล้วก็ไอติมโคนอ้วนนะคะสองชิ้น ไอติมโคนสองชั้นนะคะ แล้วก็ปลาทายากิ ปังหน้าแมวแล้วก็เงินทอนนะคะ อันนี้จะเป็นปากกาพัดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นไอติมโคนชั้นจัมโบ้นะคะ ขวดนมไซส์เล็กนะสองชิ้น แล้วก็ไอติมโคนวิปครีมนะคะสามเฮดบันแพนด้านะคะสองชิ้น แล้วก็เป็นเงินทอนนะคะกุเดทามะนมมันไข่นะคะสองชิ้น แล้วก็เป็นปังเนยสดนะคะหนึ่งชิ้นซาลาเปาจุกเหลืองปังหน้าแมวนะคะสามชิ้น แล้วก็มีเป็นปลาทายากินะคะ อีกสามชิ้นค่ะ อันนี้จะเป็นปากกาพัดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชัยภูมิค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นปังปอนหน้าซานิโอนะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นเงินทอนนะคะ กับปังเนยสดนะคะแฮมเบอร์เกอร์มีเดียม แล้วก็เป็นนี่ค่ะขวดนมไซส์เล็ก อันนี้จะเป็นปากกาพัดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นจัมโบ้บันนะคะสองชิ้น แล้วก็เป็นโดนัทนะคะ แบบโดนัทมีเดียมนะ ทั้งหมดนี่นะคะหกชิ้นหกแบบนะ แล้วก็จะมีเป็นไอติมโคนวิปครีมนะคะ แล้วก็ปลาทายากินะคะ เป็นแบบสีเหลืองนะคะ อันนี้สีส้มๆนะคะ สีน้ำตาล สีชมพูเข้มนะคะสามชิ้น แล้วก็สีชมพูอ่อนนะสองชิ้น แล้วก็สีเขียวนะคะหนึ่งชิ้น อันนี้จะเป็นปากกาพัดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชัยภูมิค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นกล้วยยืดนะหนึ่งชิ้น เห็ดยืดนะคะ แล้วก็ขวดนมไซส์เล็กนะสองชิ้นค่ะ ปังปอนหน้าตลกนะคะหนึ่งชิ้น มินิบันเหลืองนะคะ อันนี้จะเป็นเงินทอนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นปังเนยสดนะสามชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นซาลาเปากูเดทามะนะคะหนึ่งชิ้น ซาลาเปาจุกเหลืองนะคะสี่ชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นหัวเห็ดนะคะสามชิ้นนะ แล้วก็ปลาเทยากินะคะสี่ชิ้น ปังหน้าแมวนะคะสองชิ้น แล้วก็เป็นปากกาพัดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดตากนะคะ ก็อย่างแรกนะ เป็นกระเป๋าหูรูดไซส์ใหญ่นะคะลายสปอนบ๊อบนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ เป็นมีเดียมนะคะ พวกมีเดียมคะแบบไปนะคะหนึ่งชุด แล้วก็เป็นมินินะคะคะแบบไปอีกนะคะ แล้วก็เป็นไข่ฟูจินะคะสองชิ้น ขวดนมไซส์เล็กนะคะสามชิ้น แล้วก็จะมีเป็นเงินทอนนะคะ อันนี้จะเป็นปากกาพัดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นกระเป๋าดินสอแบบสองซิปนะคะ ลายโดเรมอนนะคะ ลายมาโพนี่ แล้วก็เป็นลายคิตตี้นะคะ กระเป๋าฮูลูไซส์เล็กนะคะ ลายแมวจี้ จัมโบ้บันเต่านะคะ จัมโบ้เต่านะ แล้วก็จะมีเป็นขวดนมไซส์เล็กนะคะห้าชิ้นค่ะ แล้วก็ไข่ฟูจินะคะ ลูกท้อ ข้าวเกรียบยืดนะคะ แฮมเบอร์เกอร์มีเดียม แล้วก็ไอติมโคนวิปครีมนะคะ ปลาเทยากินะคะสองชิ้น แล้วก็มีเป็นมินิบันนะคะ แพนด้าสองชิ้น แล้วก็ปังแผ่นนะคะสามชิ้น อันนี้จะเป็นเงินทอนกับปากกาพัดนะคะ ก็คนที่สั่งเป็นขวดนมสีดำไปนะคะ ตอนนี้ขวดนมสีดำมันหมดนะคะ ก็เลยให้เป็นสีอื่นไปนะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้งสี่สิบคนมากๆเลยนะคะ